สวัสดีครับ ก็วันนี้มาเที่ยวชมวิหารนะครับ ที่วัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณนะครับ ซึ่ง
เดี๋ยวรีบมาใหม่นะครับถอดรองเท้าวางไว้ที่ชั้นวางขวามือของท่านนะครับจะไม่ร้อนซ้ายมือจะร้อนนะครับ
เป็นวิหารที่ติดกระเบื้อง สวยงามนะครับ
ถอดรองเท้าวางที่ชั้นวางเสร็จแล้วขอพรกับเทพเทวดาทั้งสององค์นี้ได้นะครับเทพเทวดาสององค์ที่ยืนอยู่ด้านหน้านี้เป็นบริวารของพระอินทร์นะครับขอพรกับพระอินทร์ตนนี้กลับไปอยู่ที่บ้านจะได้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเลยนะครับ
ดูความงามครับศิลปกรรม นะครับผม นะครับนี่เป็นวิหารนะครับผม นะครับความงดงามนะครับของศิลปกรรมนะครับผม เราชมกันเรื่องศิลปกรรมนะครับ ก็ลักษณะเป็นกระเบื้องนะครับเป็นโมเสสนะครับ
วิหารเรามีทั้งหมด5ชั้นนะครับชั้นที่4เรียกว่าชั้นดาดฟ้าประทานพรสั่งสอนธรรมชั้นที่5คือชั้นบาดาลนะครับ มาแล้วเยี่ยมชม ชั้นเลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น พระธาตุพนมนะครับที่กำลังก่อสร้าง แล้วก็นี่เป็นโบสถ์นะครับ ส่วนที่ ผมยืนอยู่นี่คือวิหารนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ไปชมด้านในกันนะครับ อันนี้เราเข้ามาด้านในนะครับผม ดูความงดงามครับด้านศิลปกรรมนะครับนี่คือวิหาร ที่วัดบ้านไร่นะครับหลวงพ่อคูณนะครับผม ความงดงามนะครับ ก็มากราบนมัสการหลวงพ่อคูณนะครับผม นะครับ นะครับ มากราบนมัสการหลวงพ่อคูณกันนะครับณวัดบ้านไร่นะครับผม อันนี้ชื่อวิหารอะไรนะครับ
วิหารเทพวิทยาคม
นี่คือวิหารเทพวิทยาคมนะครับ ดูความงามด้านศิลปกรรมนะครับ มีภาพเขียน นี่เป็นภาพเขียนเนาะใช่ไหมครับ ภาพเขียนนะครับ เราถึง ภูมิต่างๆนะครับผม ใหญ่โตอลังการมากนะครับ แล้วก็มีรูปหลวงพ่อคูณนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับบารมีหลวงพ่อคูณนะครับ ชมกันนะครับ FC ทุกท่านเพื่อนๆพี่น้อง ครับ ความงามนะครับใครยังไม่เคยมาก็มาได้นะครับผม นะวัดบ้านไร่นะครับ เพื่อมารำลึกถึง หลวงพ่อคูณด้วยนะครับ ความงดงามนะครับ เดี๋ยว ภาพจิตรกรรมฝาผนังครับ ภาพจิตรกรรมภาพเขียนครับงดงามมากนะครับ นะครับ ก็ขอให้บุญบารมีของหลวงพ่อคูณนะครับปกปักรักษาท่านทั้งหลายนะครับคลิปนี้ก็ขอ ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคน อยู่เย็นเป็นสุขนะครับสวัสดีครับ